สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูนะครับ ชุดขาจานวัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นของ Rotor นะครับ ตัวนี้โดยหลักๆ Rotor จะมีชุดวัตต์อยู่ สาม แบบก็คือ in power ก็คือใช้เป็นแกนวัตต์นะครับ แล้วก็ two in power ก็คือจะเป็นแกนวัตต์เหมือนกันแต่วัดสองข้าง แล้วก็ตัวที่ สาม นี่เขาเรียกว่าที่ตัวที่อยู่ในมือผมเนี่ยเขาเรียกว่า Inspider นะครับ Inspider ก็คือการวัด วัตต์จากขาจานเลย แล้วก็ชาร์จไฟตรงนี้นะครับ ก็คือหลักๆในชุดเนี้ยโดยปกติถ้าเป็นขาจานทั่วไปทั้งชุดทั้งเซตตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ในราคา สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ใน สามหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยใบจานเนี่ยเขาจะแถมให้ฟรีนะครับ คือสามารถเลือกได้จะเป็นใบกลมหรือใบเบี้ยวก็ได้ราคาเท่ากันนะครับ คือเขาแถมให้ฟรีนะครับ ก็ในชุด สามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่า Aero Crown นะครับ มันจะเป็นฝาครอบ แต่ในชุดในบนโต๊ะเนี้ยตอนนี้ยังไม่มีนะครับสำหรับในชุดนี้ จะเป็นชุดขาจานแบบคาร์บอน นะครับ ถ้าเป็นชุดขาจานคาร์บอนเนี่ยราคาทั้งครบเซตเลยนะครับ มีขาจาน มีแกน มี Inspider มีใบจานแถมให้สองใบ แล้วก็มี Aero Crown ตัวครอบ ก็อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม ก็สำหรับตัว Inspider เนี่ยข้อดีก็คือเขาว่าตาม ข้อมูลนะครับรีวิวทุกที่ก็จะบอกว่าการวัดวัตต์แบบ Inspider ก็คือเป็นการวัดที่ใบจานเนี่ยเป็นการ วัดค่าได้ค่าที่ค่อนข้างแน่นอนนะครับ แล้วก็จะไม่มีการแบ่งซ้ายแบ่งขวานะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ลักษณะก็คือการประกอบปกตินะครับ แต่จะตัวใบตัวจานมันจะไม่ใช่ตัวเอาดูทั่วไป มันจะเป็นเอาดูแบบที่มีน็อตสี่ตัวนะครับผม ส่วนขาจานรุ่นนี้มันเป็นรุ่นท็อปนะครับ ก็จะเป็นขาจานแบบคาร์บอน มันก็เลยทำให้ชุดนี้ราคาค่อนข้างสูงนิดหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่หมื่น กว่า ถ้าหากราคาเริ่มต้นสำหรับตัว Inspider ก็อย่างที่ผมกล่าวไปนะครับก็อยู่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ โดยขาจานเป็นขาจานเอาดูธรรมดานะครับ เป็นอลูมิเนียมธรรมดา ก็แกนก็มีให้เลือกระหว่างอาจจะเป็นแกน สามสิบ ก็ได้ หรือจะเป็นแกน ยี่สิบสี่ ก็ได้นะครับ ก็หลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ